ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในแมพ Anime Adventure กันนะฮะถามว่าเรามาทำอะไรในแมพนี้กันนะฮะก็ตามชื่อคลิปนะฮะวันนี้เราจะมาแจกโค้ดในแมพนี้กันนั่นเองนะก็ก่อนอื่นนะฮะถามว่าเป็นแมพอะไรนะฮะแมพนี้ก็คือเป็นแมพแนว Tower Defense ก็แทบจะเหมือนกับ All Star เลยนะแต่ว่าจะมีระบบที่ค่อนข้างจะต่างออกไปแล้วก็กราฟิกค่อนข้างที่จะคนละธีมกันนะซึ่งผมก็เพิ่งเล่นแมพนี้มาได้แค่วันเดียวนะก็คือเพิ่งเล่นเมื่อวานนะโดนป้ายยามานะผมก็ค่อนข้างจะฟลุกพอสมควรเลยนะก็ผมก็สุ่มได้ตัว mythic มานะก็คือไออิโตะนะฮะอิตะ <laughs> ไม่ใช่อิโตะนะฮะก็ผมก็สุ่มได้ตัวนี้มานะฮะก็สุ่มได้แบบงงๆนะก็คือผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลยสักตานะก็สุ่มมาด้วยเพชรฟรีที่มันให้มาต้นเกมอะผมก็สุ่ม2ทีก็ออกมาเลยนะไม่รู้ว่าดวงเป็นไรนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ช่างมันแล้วกันนะโอเคเรามาเริ่มแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะก็โค้ดในวันนี้นะฮะจะมีอยู่ประมาณ9โค้ดด้วยกันนะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยซึ่งถามว่าแบบนี้ใส่โค้ดยังไงนะฮะก็แค่อันนี้คือจุดเกิดของเราใช่ไหมเราก็แค่เดินมาตรงนี้นะฮะก็แค่เดินมาตรงเนี้ยเดินตัดซ้ายมาตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเจอที่ใส่โค้ดอยู่นะแล้วก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะก็เนี่ยมาเดินใกล้ๆแล้วก็เนี่ยใส่โค้ดเข้าไปได้เลยนะโอเคนะก็มาเริ่มแจกกันเลยนะฮะโค้ดแรกมีชื่อว่า HOLLOW นะฮะก็คือแบบว่า Ho แล้วก็โลแบบนี้นะฮะ redeem ไปนะฮะเรียบร้อยนะฮะเราจะได้เพชรมาประมาณ200 กว่าๆนะฮะโอเคไปต่อกันที่โค้ดต่อไปนะโค้ดที่2ก็เป็นโค้ดเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะก็คือ subtomaokuma นะฮะก็ใส่มาแบบนี้เลยนะ subtomaokuma นะแล้วก็กด redeem มาเลยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะเราก็จะได้ Summon Ticket มา1อันนะฮะซึ่งถามว่า Summon Ticket ทำอะไรได้นะฮะก็คือ Summon Ticket ก็คือเอามาไว้ Summon ตัวแบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายเพชรก็คือใช้ไอ้ตัวเมื่อกี้หายไปนะฮะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็โค้ดต่อไปมีชื่อว่านี่ฮะ SubToKelvingts เหรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็กดใส่มาเลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ได้ Summon Ticket มาอีก1อันนะฮะโอเคก็ มาต่อกันที่โค้ดต่อไปโอเคนะก็โค้ดที่4นะฮะก็จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า SubToBlamspot นะฮะก็เขียนตามมาได้เลยนะถ้าเกิดใครเขียนไม่ทันก็หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็จดก็ได้นะหรือว่าจะก๊อปที่คำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะโอเคนะก็มาเริ่มใส่กันเลยนะโอเคนะ SubToBlamspot นะก็ได้มาอีก1 ticket นะฮะแล้วก็ต่อไปนะฮะมีชื่อว่า KingLuffy นะฮะก็เดี๋ยวผมใส่มาเลยนะก็ KingLuffy น่าจะอ่านถูกใช่ไหมโอเคนะก็ใส่มาเลยนะสำหรับ KingLuffy นะฮะก็ใส่มานะฮะได้ Summon Ticket มาอีก1อันนะฮะโค้ดต่อไปนะฮะอันนี้ผมอ่านไม่ค่อยถูกจริงๆนะก็โค้ด TOADBOIGAMING เหรอผมไม่แน่ใจนะฮะโอเคนะก็ เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะฮะก็กดใส่มาได้เลยนะโอเคนะฮะแล้วก็ได้ Summon Ticket มาอีก1อันนะฮะเรารวย Summon Ticket มากเลย โค้ดไม่รู้กี่อันแล้วนะได้ summon ticket มาเต็มเลย โอเคนะก็โค้ดต่อไปนะฮะมีชื่อว่าผมอ่านไม่ค่อยถูกจริงๆนะสำหรับโค้ดอันนี้น่าจะเป็น noclypso หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคแล้วก็เอาเป็นว่าใส่มาเลยนะ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้ ticket มาอีกหนึ่งอันนะฮะก็โค้ดต่อไปนะฮะมีชื่อว่าFictioNTheFirst อะไรสักอย่างหนึ่งนะก็มันเขียนติดกันนะผมอ่านไม่ค่อยถูกนะผมแยกประโยคไม่ค่อยออกโอเคนะก็เอาเป็นว่าตามนี้นะฮะก็ใส่มาเลยนะ เรียบร้อยได้ summon ticket มาอีกแล้วนะโค้ดที่เหลือต่อไปนี้จะเป็นแต่ summon ticket ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> โอเคนะอันนี้เป็นโค้ดที่ใส่ไม่ได้นะมันเหมือนจะหมดอายุไปแล้วนะก็ในเว็บเขาเขียนว่ายังใช้ได้อยู่นะมันเป็นบทความที่น่าจะนานมาพอสมควรแล้วนะฮะก็มันก็เลยจะมีบางโค้ดที่ขึ้น unknown code นะก็น่าจะเป็นโค้ดที่หมดอายุไปแล้วนะโอเคนะก็โดยสรุปนะฮะก็จะมีอยู่ประมาณ 9 โค้ดด้วยกันนะที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ณปัจจุบันซึ่งเราก็แจกไปเรียบร้อยหมดแล้วตามที่เห็นนะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับการแจกโค้ดในวันนี้แล้วกันนะสำหรับแมพ Anime Adventure นะฮะก็แมพนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นใหม่ๆนะฮะก็ <laughs> คงต้องไปฟาร์มอีกเยอะเลยนะถึงจะสามารถแบบว่าหาคอนเทนต์อื่นมาลงช่องเกี่ยวกับแบบนี้ได้นะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะโดนแมปอื่นดึงตัวไปก่อนหรือเปล่านะเพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะนะโอเคนะก็ถือว่าเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ละกันก็คือมาแจกโค้ดให้ดูกันนะฮะโอเคนะก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะก็ลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะกันนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ